โจนะคะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่โจอ่ะปรบมือกับพี่โจด้วยค่ะ นักเปียโน วันนี้มาสามเพลง
ครับ
แต่ว่าวันนี้พี่โอ๊ตมีคำถามมาถามด้วยนะคะ
ครับ
เพราะแฟนๆเยอะมากเลย
ครับ
ถ้าทางร้องเพลงเพราะขนาดนี้ต้องเล่นดนตรีเพราะด้วย มีเล่นอะไรบ้าง
ก็ เอามีเล่นเปียโนครับผม
แน่นอนเนอะมางานนี้ต้องบอก ถ้าบอกไวโอลินก็ไม่ได้เลยใช่ไหมต้องบอกเปียโนแต่จริงๆแล้วคชาเขาเก่งแล้ว ถ้าพูดถึงคอนเซปต์
ครับ
ทำอึ้งทำอึ้ง
อึ้งอึ้งอึ้งอยู่ อึ้งอยู่
อ่ะเอาพูดถึงเรื่องคอนเซปต์ก่อน Melodies in Your Life เป็นธีมที่เป็นเทศกาลเปียโนของ
ครับผม
Yamaha ในปีนี้
ครับ
ถ้าพูดถึง Melodies เนี่ย อย่างแรกที่คชาคิดคืออะไร
สำหรับผมเหรอฮะ ถ้าพูดถึงเมโลดี้ใช่ไหม
ค่ะ
มันคือ มันคือสิ่งที่ มันคือสิ่งที่อยู่กับชีวิตของเราอยู่แล้วอะ
ค่ะ
แล้วแต่แล้วแต่เราจะมองนะไม่รู้ผมพูดไปหลายๆคนจะเข้าใจไหม เพราะบางทีผม
get ไหม ขอความเขาบอกว่าขอขยายความอีกนิดนึงได้ไหม
ผม ขอขยายความนิดนึงใช่ไหมฮะ เมโลดี้สำหรับคชาคืออะไรก็อย่างแรกเลยคือมันก็คือเสียงเพลงที่อยู่กับตัวของเรามา
<laughs> ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เราเกิดเราได้ยินมาไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็ตามยันเพลงชาติที่ต้องร้องทุกวัน หรือว่าช่วงชีวิตของเราตอนนั้นเจออารมณ์แบบไหนมันก็จะมีเมโลดี้หรือมีเพลงที่เขาเรียกว่ารองรับช่วงอารมณ์เราตอนนั้น
อืม
เสมอ
ก็เหมือนเพลงคชาทุกเพลงเนาะแฟนๆนี่ฟังแล้วร้องตามแล้วเคลิ้มนะคะ เพราะใช่ไหม วันนี้คชาไม่ได้มาแค่สามเพลงเท่านั้นสิ แต่เมื่อกี้พี่โอ๊ตถามแล้วแล้วเราเราบอกว่าเราเล่นเปียโนได้
พอได้ครับ
พอได้ อยากฟังไหมคะ อุ๊ย ยังไม่ทันถามเลยว่าอยากฟังเปล่าเขากรี๊ดแล้วอ่ะ
เขาอาจจะกรี๊ดไล่ผมลงก็ได้นะ
<laughs> กรี๊ดไล่ลงเหรอ มางานยามาฮ่าของพี่โอ๊ตทั้งที
ครับ
perform นิดนึงได้ไหมเล่นเล่นเปียโนให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็ได้
อยากฟังขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆด้วย เชิญค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะลบภาพพี่โจออกไปก่อนนะฮะคุณจะไม่ได้เห็นอย่างนั้นแน่นอนนะฮะ โอ้ยนั่นยิงแล้วใหญ่เลย ครับผม
ถ้ารู้ก็คงไม่บอก ถ้าต้องเป็นแบบนี้ ก็คงไม่บอก แต่นาทีที่ฉันบอกเธอ ว่ามีใจให้กัน ทำลายทุกความทรงจำของเรา เพราะฉัน เธอนั้นเลยเปลี่ยน จากที่มีรอยยิ้ม วันนี้หายไป อยากกลับไปเป็นเหมือนอย่างเคย เธอหากมันย้อนได้ ช่วยลืมที่เคยพูดไปได้ไหมเธอ ต้องมาเสียเธอเพราะคำเดียวใช่ไหม แต่เสียใจ ที่พูดคำว่ารักเพิ่งจะรู้ ความหมายของมัน ว่าคำว่ารักคือเลิกกัน เจ็บเหลือเกิน
ขอบคุณครับ
เพราะมากๆเลย เอาอีกเหรอ เขาจ้างมาแค่นี้ เพิ่มค่าตัวให้เขาปะล่ะ
ไม่ด้วยนะ
วันนี้ได้เห็นความสามารถของน้องคชาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงแล้วก็เปียโนเพราะมากๆเลย
ครับขอบคุณครับ
อยากจะให้ฝากผลงานหรือว่าแฟนๆสามารถติดตามช่องทางไหนได้บ้างคะ
ก็ แฟนๆน่าจะรู้อยู่แล้วสำหรับคนที่คนที่เพิ่งมาเป็นแฟนๆใหม่ๆหรือว่าเพิ่งรู้จักคชาก็ได้นะครับผมก็ ก็มีมีเพลงนะฮะออกมาหลายเพลงอย่างเพลงตะกี้ชื่อเพลงว่าถ้ารู้ก็คงไม่บอกนะครับผมลองหาฟังกันได้นะครับแล้วก็ ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กก็สามารถติดตามคชาได้ทาง Twitter นะฮะที่คชา K A C H A underscore F แปด นะครับหรือว่าจะเป็นทาง Instagram นะฮะที่คชา underscore robert ครับผมแล้วก็ปีหน้าฝากติดตามละครด้วยนะครับผมจะมีละครชื่อเรื่องว่า Fly to Fin นะครับ
ช่องทางการติดต่อเยอะมากแฟนๆเยอะด้วยน้องคชาก่อนที่เราจะ say goodbye กันกับแฟนๆอยากจะให้แนะนำนิดนึงสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือน้องๆที่อยากจะได้เปียโนแล้วก็อยากจะฝึกหรือเรียนเปียโนเพราะวันนี้ราคาพิเศษมากและเปียโนจากยามาฮ่าขึ้นชื่ออยู่แล้วในระดับโลกว่าดีทุกรุ่นเลย
ครับ ครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อตอนร้องเพลงประมาณเพลงที่สองนะฮะว่ามันราคาถูกจริงๆนะเพราะผมเคยดูราคาเต็มๆจากในเว็บมาแล้วพอพอผมมาถึงงานเนี่ยผมมีโอกาสได้เดินดูเดินสำรวจในงานแล้วเฮ้ยราคามันลงมาเยอะมากๆนะครั่บผมสำหรับสำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วกันนะฮะคนไหนที่แบบ
ค่ะ ค่ะ ใช
ลูกชอบลูกชอบเล่นดนตรีชอบเล่นเปียโนอยู่แล้วส่งเสริมเลยครับฝึกเลยครับเพราะว่า ผมว่ามันมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะสำหรับการส่งเสริมน้องหรือน้องเล็กๆตั้งแต่ยังเด็กๆทำให้เขาโตขึ้นมามีพื้นฐานที่เรียกได้ว่าแน่นทำให้สามารถแบบเอาไป
อืม อืม
เป็นอาชีพต่อก็ได้หรือสามารถทำอะไรอีกหลายๆอย่างก็ได้
ค่ะ
ก็ผมแนะนำให้ลองเดินดูในงานนี้ก่อนนะฮะเชื่อผม
อย่างตัวที่กระทากระชาเล่นเนี่ยนะ
นะครับ
ตัวนี้เนี่ยราคาพิเศษมากๆลดตั้งสามแสน
ครับ ครับ
และเป็นตัวที่พี่โตศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอยากจะเอากลับบ้านมาก เพราะเล่นแล้วไม่อยากจะละมือจากละนิ้วจากคีย์บอร์ดเลย ซี เซเว่น ตัวนี้เนี่ยเป็นแกรนด์เปียโน
ระดับพี่ ระดับพี่โตพูดแล้วนะฮะ อะไรนะครับ
เท่าไหร่รู้ป่ะตัวเนี้ย ล้านสามแสนหกหมื่นสองพันบาท
เอ้ยรถผมจอดไหนเดี๋ยวผมเอารถผมไปขายก่อน
อ่ะขอเสียงปรบมือกับน้องคชาเอฟแปดด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณน้องคชานะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าฝากผลงานไปด้วยกับความน่ารัก
ขอบคุณครับ
แล้วก็เสียงใสแบบนี้เห็นไหมว่า การมีพื้นฐานการเล่นเปียโนหรือดนตรีเนี่ยช่วยให้ต่อยอดกับการใช้ชีวิตประจำวันรวมถึงแม้การทำให้คุณมีอาชีพสุจริตในอนาคตได้